สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองชั้นป .หนึ่ง นะคะวันนี้ก็มาเจอกับครูสาวอีกแล้ว ก่อนอื่นเดี๋ยวครูสาวขอเรียกเด็กๆก่อนนะคะ วันนี้ครูสาวจะมาให้เด็กๆตบมือตามจังหวะค่ะ เด็กๆทุกคนป .หนึ่ง มานั่งหน้าหน้าทีวีเลยนะคะเอาเด็กๆเดี๋ยวทำตามครูสาวนะคะตบมือหนึ่งครั้ง ทันไหมคะเด็กๆตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง ตบมือสี่ครั้ง ตบมือห้าครั้ง อ้าวเดี๋ยวใหม่นะคะเผื่อเด็กๆทำไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราตบไปแล้วเราก็นับไปด้วยเด็กจะได้จำได้ว่ากี่ครั้งแล้วตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งตบมือสองครั้งหนึ่งสองตบมือสามครั้งหนึ่งสองสามตบมือสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ตบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า ทีนี้เราตบครบห้าครั้งแล้วเดี๋ยวเราจะมาตบเป็นจังหวะกันนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูสาวจะตบเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อนนะคะแล้วก็เด็กๆตบตามนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า ทันไหมคะเด็กๆหนึ่งสองสามสี่ห้า ได้ไหมคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาครั้งสุดท้ายค่ะเด็กๆพร้อมนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า ทันไหมคะ อีกครั้งหนึ่งเด็กๆบอกหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าตัวตรง เอาเดี๋ยววันนี้ เด็กๆทุกคน ไปเอาหนังสือเล่มนี้มา วันนี้ครูสาวจะสอนวิชาสังคม เด็กๆเอาหนังสือมาแล้วยังคะ ถ้าเอาหนังสือมาแล้วเดี๋ยวเราจะเรียนไปพร้อมกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ สาม เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่สามนะคะ แล้วก็ดูรูปประกอบตามครูสาวไปด้วยเดี๋ยวครูสาวจะสอนไปเด็กๆก็ดูไปก่อนตามที่ครูสาวพูด อ้าว เดี๋ยววันนี้ครูสาวจะสอนเกี่ยวกับประวัติพุทธศาสนา เด็กๆคำว่าพุทธประวัติหมายถึง ประวัติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอันนี้คือรูปของพระพุทธเจ้าที่ครูสาวเอามาประกอบการสอนในวันนี้นะคะ ประวัติเด็กๆฟังให้ดีนะคะประวัติคือ พุทธประวัติหมายถึง ประวัติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี้ยซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาพุทธ ใครที่นับถือศาสนาพุทธคนที่นับถือศาสนาพุทธส่วนใหญ่ จะเป็นคนไทย สัญลักษณ์ของคนไทยก็คือเด็กๆรู้ไหมคะหนึ่งเป็นคนยิ้มง่าย คนไทยเจอกัน ยกมือไหว้ แต่ถ้าฝรั่งเจอกัน ทำยังไงคะ เขาจะบายบายเขากอดกันเขาหอมกันแต่คนไทยเราไม่ทำแบบนั้นนะคะ อันนี้คือ ความหมายของพุทธประวัติก็คือประวัติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าคือศาสดาของศาสนาพุทธ เดี๋ยวครูจะเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ ว่าพระพุทธเจ้าเป็นใครเป็นลูกของใครมาจากไหน เอาเด็กๆดู พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นโอรสของเจ้าชายสุโธทนะ กับ พระนาง สิริมหามายา คำว่าโอรสหมายถึงลูกชาย เจ้าชายสิทธัตถะ มีเป็นโอรสของ เจ้าชายสุโธทนะกับพระนางสิริมหามายา เจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าประสูติในวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหก เดี๋ยวพอครูสาวสอนเสร็จครูสาวจะกลับมาทบทวนนะคะเด็กๆฟังไว้ด้วย พระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อเจริญวัย ได้ประมาณสิบหกพรรษาสิบหกพรรษาถ้าสามัญชนของเราก็เรียกว่าอายุ ได้อภิเษกสมรสคำว่าอภิเษกสมรสก็คือแต่งงาน ได้แต่งงานกับพระนางยโสธาราหรือนางพิมพา หลังจากนั้นก็มี ลูกหนึ่งคนหรือว่ามีพระราชโอรสหนึ่งคนชื่อว่าราหุล อันนี้คือประวัติคร่าวๆของพระพุทธเจ้าที่เราเรียนในชั้นป หนึ่ง นะคะ เด็กป หนึ่ง ก็รู้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูสาวจะกลับมาทบทวนให้เด็กๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นภาพประกอบตอนที่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าประสูตินะคะเห็นไหมพอประสูติออกมาปั๊บเดินออกมาเนี่ยจะเดินในดอกบัวก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นคนมีบุญนะคะ ไม่เหมือนสามัญชนทั่วไปเอาเด็กๆฟังให้ดีนะคะ เดี๋ยวครูสาวจะถามพุทธประวัติหมายถึงอะไรคะ เด็กๆจำได้ไหมคะเมื่อกี้ครูสาวบอกไปแล้ว ก็คือประวัติของพระพุทธเจ้า แล้วก็พระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เป็นโอรสของเจ้าชายสุโธทนะ กับพระนางสิริมหามายา แล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อเจริญเติบโตได้พระชนมายุสิบหกพรรษา ได้อภิเษกสมรสก็คือคำว่าอภิเษกสมรสครูสาวบอกไปแล้วคือแต่งงาน กับพระนางยโสธราหรืออีกชื่อหนึ่งว่านางพิมพา และได้มีบุตรหนึ่งคนหรือว่าพระราชโอรสหนึ่งคนชื่อว่าราหุล วันนี้ครูสาวจะสอนประวัติศาสตร์ พุทธประวัติของพระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูสาวมีงานให้เด็กๆทำเล็กๆน้อยๆเด็กๆสามารถทำได้ ก่อนที่ครูจะสั่งงานเด็กๆเดี๋ยวครูสาวมีบัตรคำให้เด็กๆพูดตามก่อนนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้อ่านได้แล้วก็เขียนได้นะคะ เดี๋ยวครูสาวจะชูขึ้นเลยเด็กอ่านตาม ประวัติ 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 อ่านตามนะคะ ประวัติ ต่อไป พระพุทธเจ้า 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 พระพุทธ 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 ศาสนา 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 ศาสดา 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 อีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเด็กๆจำไว้แล้วก็เดี๋ยวได้หัดอ่านกับผู้ปกครองแล้วก็เดี๋ยวครูสาวจะมีงานให้เด็กๆทำนะคะ ศาสดา ศาสดา ศาสนา ศาสนา พระพุทธ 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 พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า ประวัติ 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 เดี๋ยวครูสาวจะสั่งงานให้เด็กเขียนคำที่อ่านไปเมื่อกี้ไม่เยอะนะคะเด็กๆสามารถเขียนได้เพราะว่าสำหรับเด็กป .หนึ่ง นะเราต้องพัฒนาทั้งกล้ามเนื้อมือแล้วก็ต้องฝึกอ่าน ฝึกเขียน เพราะโรงเรียนก็ไม่ได้มาเราต้องฝึกไว้ทุกวันเพื่อให้เด็กได้เตรียมพร้อมเวลาโรงเรียนเปิดนะคะ วันนี้การบ้านที่ครูสาวจะสั่งเด็กนะคะ ให้เด็กๆทำในกระดาษหรือว่าสมุดที่เด็กๆไม่ใช้แล้วก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องโอ้ต้องไปลงทุนซื้อสมุดหรือว่าซื้อกระดาษ เอ สี่ ไม่ต้องค่ะ กระดาษที่มีที่บ้านที่เด็กๆไม่ใช้แล้วเราสามารถนำมาเขียนได้ เพื่อเป็นการฝึกเด็กระดับป .หนึ่ง ให้เขียนให้อ่านเตรียมพร้อมตลอดเวลา ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เด็กป .หนึ่ง ก็จะไม่ได้เขียนไม่ได้อ่านทำไมครูสาวถึงมาฝึกให้เด็กอ่านเพื่อให้เด็กอ่านได้เขียนได้เขียนสวย เด็กๆดูนะคะการบ้านอันนี้ครูสาวมีแบบฟอร์มให้เด็กๆเรียบร้อย เราจะเขียนแบบฟอร์มเหมือนที่ครูสาวส่งไปนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะอ่าเด็กๆดูนะคะ ขั้นแรก เด็กๆลงวันที่ก่อน เราจะเรียนกันในวันศุกร์นะคะเด็กๆมีวันที่ มีเลขอาราบิกเห็นไหมเด็กๆเราได้ทั้งวันที่ได้ตัวเลขอาราบิกด้วยได้ตัวเลขไทยด้วยในวิชาเดียวกันเลยเห็นไหม มีตัวเลขอาราบิกตัวเลขไทยเป็นการทบทวนเด็กไปในตัวเด็กได้ทั้งเลขได้ทั้งภาษาไทยได้วิชาสังคม ได้หมดเลยเด็กได้กำไรเต็มๆเลยนะคะ หลังจากลงวันที่เสร็จครูสาวก็เขียนเห็นไหมจงคัดคำก็ได้เลยวิชาภาษาไทยเห็นไหมคะ หลังจากนั้นให้เด็กเขียนตามครูสาวเลยเห็นไหมคะมีคำว่าอะไรคะ ประวัติพระพุทธ แล้วก็ศาสดาศาสนาคำสุดท้ายพระพุทธเจ้า เด็กๆขาเยอะไหมคะ ครูว่าสำหรับเด็กป หนึ่ง นะคะคงไม่เยอะค่ะเพราะว่าเราต้องเตรียมความพร้อมให้เด็กตลอดเวลาเพราะว่าเด็กเริ่มโตแล้ว หลังจากนั้นที่ครูสาวให้ไปแล้วถ้าใครเขียนเสร็จส่งมาในไลน์ครูสาวนะคะ ไม่ต้องส่งไปในไลน์ครูอ้อยนะคะส่งหาครูสาวเลยค่ะครูสาวจะได้ตรวจ แล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ ครูสาวขอเน้นย้ำเขียนให้สวยขีดเส้นให้ตรง ดูของครูสาวเป็นตัวอย่าง ไม่รู้สวยไม่สวยให้เด็กดูเองนะคะไม่ต้องเขียนตัวใหญ่ ดูแบบเหมือนครูสาว เด็กๆเห็นแล้วยังคะ ถ้าเห็นแล้ววันนี้ครูสาวขอสั่งการบ้านเด็กๆเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ครูครูให้ครูครูขอให้ผู้ปกครองและนักเรียน ดูแลสุขภาพสู้ๆนะคะเด็กๆขาสู้ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ